พี่อ้ำรออีกหนึ่งหนุ่มสุดท้ายสักครู่หนึ่งครับอีกหนึ่งหนุ่มสุดท้ายยังไม่ประกาศรอก่อน ตายแล้วตายแล้ว ที่ผมเหรอไม่ใช่ใช่ไหม สุดท้ายนะครับหนุ่มหล่อเสียงดีมาเท่เก่งวาโยเดอะสตาร์ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งเลยดีกว่าครับ โอ้โห
ปิดเพลงแล้วก็นั่งเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลยครับ
ผมนี่ ครับผมไม่เกี่ยวครับผมนี่รู้สึกทำไมตัวหมองๆลงไปหน้าดำๆครับผมเราอยู่ฝั่งหมองฝั่งหมองก็อยู่ตรงนั้นไปนะครับ
เอาผมก็หมองด้วยครับ <laughs> ผมก็อยู่ข้างผมหมองด้วย ครับผม
ไปหรือเปล่าครับ
ครับผมโอเคอยากให้ทุกท่านเนี่ยแนะนำตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจากหล่อสุดเลยแล้วกันนะ โอ้ไม่รู้เลย ตีกันสองคนเนี่ย ริมสุดก็ได้ริมสุดเริ่มเลยครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมเก่งวาโยซอนเรืองนะ
สวัสดีครับผมอ้ำอธิชาติชนะครับ
สุดท้าย
ก่อนบอกชื่อผมรู้ว่าถ้าเกิดผมบอกเนี่ยกรี๊ดจะน้อยขอกรี๊ดก็พอกันนะครับ
ขอเท่าๆกันหน่อย
ผมต้องเพียงพอผมต้องเพียงพอครับ
เย้ นะครับถามไปแล้ว ทีนี้อยากจะทราบว่าพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยตอนนี้มีผลงานอะไรกันอยู่บ้างเอาพี่ปอก่อนเลยดีกว่าใกล้ตัวผม
ก็รายการละครับ
เป็นรายการอะไรครับ
ก็มีของ True Vision นะครับ
True Vision ครับผม
มี AF ครับมีรายการช่อง 9 ชื่อ The Biz นะครับเป็นรายการธุรกิจ
The Beast
SME
โอ้
นะครับแล้วก็มี
ครับ
DJ พิธีกรแล้วก็มีรายการวิทยุแฉแต่เช้า
โอ้โหแฉแต่เช้าแฉกับเขาด้วย
ครับ ก็เป็นรายการดีๆเพื่อสังคมนะครับแต่ว่าเด็กๆไม่ควรฟังครับครับผม
ครับ นะครับพี่อ้ำครับ
ครับผมก็ฟังอยู่นะแฟนรายการเขาครับ
ใช่ไหมแฉกันแต่เช้า
ฟังว่าพูดอะไรถึงผมบ้างหรือเปล่าจะได้แบบว่าช่วยเช็คข่าวกัน
ดูว่าเขาจะแฉเราเปล่า
ไม่ได้พูดมาสักพักหนึ่ง
นิดนึง
โอ้โหตายแล้วจับคู่กันมาถูกหรือเปล่าเนี่ย
ครับก็ของผมก็ที่ตอนนี้กำลังจะ on air ก็คือเรื่องพาราหิมาลัยทางช่อง 3 15 ตุลาคมนี้ครับแล้ว
พาราหิมาลัย
ใช่
ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายทำก็คือเรื่องผู้เดือดครับ
โอ้ มาแล้วครับสองเรื่องด้วยกันนะครับกำลังจะ on air แล้วก็กำลังจะถ่ายทำ
ครับผมกำลังถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่งครับ
โอเค ได้ครับคุณเก่งครับ
ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ สำหรับเพลงนะครับก็ยังเป็นเพลงฟังเก่งอยู่นะครับก็ยังอยากให้ช่วยกันสนับสนุนนะ
ปากเก่งนะ
เขิน
เพลงเดียวเลย
ครับแล้วก็
สนับสนุนกันเพลงเดียวเลย
แต่ว่าอยากให้สนับสนุนแบบเพื่อนๆเดอะสตาร์ทุกคนด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีพิธีกรของ Entertainment Update ครับทางช่อง Act Channel ครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไปทำนะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ยังอยากให้ติดตามดูกันอยู่นะครับ
ครับผม
แล้วก็สำหรับเรื่อง งานเพลงนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับ
ต้นปีหน้าได้เจอแน่นอน โอเค ทีนี้โหนี่ก็กรี๊ดจังเลย แม่
ถามว่าจะพูดว่าอะไรไม่รู้หรอกกรี๊ดอย่างเดียว
กรี๊ดอย่างเดียวไม่ทันฟังกรี๊ดไปแล้ว ทีนี้ถามนิดหนึ่งวันนี้นะครับเรามาร่วมงานรวมผู้กล้าท้าความหิวเนี่ยอยากจะทราบถึงพี่ๆแต่ละท่านนะครับทุกท่านว่ามีแรงบันดาลใจเนี่ยในการทำความดีเพื่อคนอื่นอย่างไรบ้างนะครับ เอาพี่อ้ำก่อนดีกว่า คิดว่ามีแรงบันดาลใจในการทำความดีหรือปฏิบัติสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นอย่างไรบ้าง
คือจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากที่ว่าการทำงานของผมเนี่ยคืออยากจะบอกว่ากว่าที่จะมาถึงทุกวันนี้หรือกว่าที่เราจะเริ่ม
ครับ
ต้นได้เนี่ยเราได้รับโอกาสมาก่อนคือเราได้รับโอกาสที่ดีๆจากผู้ใหญ่
ครับ
เราได้รับโอกาสดีๆที่จะไปทำอะไรให้กับคนอื่นแล้วเราก็มองว่าในเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเราก็อยากจะเป็นผู้ให้โอกาสนั้นกับคนอื่นบ้างแล้วเราก็ลองให้ดูแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันก็มีความสุขแล้วเราเวลาที่เราเห็นกับ คนที่เขาได้รับโอกาสน่ะเราสุขยิ่งกว่า
โอ้เราได้รับโอกาสจากผู้อื่น
มันเริ่มจากตรงนั้น ใช่ผมว่ามันก็คือการให้ต่อๆกันเหมือนกับว่าถ้าเราเริ่มให้คนอื่นก็อาจจะรู้สึกในแบบเดียวกันว่า
ครับ
เราเป็นผู้ได้รับโอกาสแล้วเราก็อยากให้โอกาสนั้นโอกาสในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าในการทำกุศลหรืออาจจะไม่ใช่แค่การทำบุญอาจจะเป็นโอกาสในการทำงานให้โอกาสกับเพื่อนกับน้องรุ่นน้องอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับพี่อ้ำก็พูดถึงโอกาสนะครับได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือว่าได้รับโอกาสจากหลายๆท่านมาแล้วก็มีการส่งต่อโอกาสนั้นไปให้กับคนอื่นๆนะครับแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้จบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับโอเคถาม พี่เก่งเนี่ยไว้สุดท้ายเลยกันเดี๋ยวเขากรี๊ดกันผมไม่ได้ยินอีกอะนะ พี่ปอ
ก็ผมว่าผมก็คล้ายๆคล้ายๆกับคุณอ้ำ
ครับผม
นะครับคือก็ต้องยอมรับว่าเราก็โชคดีที่มีโอกาสได้ทำงานซึ่ง มันก็ไม่ยากมาก
ครับผม
แล้วมันก็ไม่เหนื่อยมากกับอย่างเช่นงานพิธีกรเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยอมรับว่า เงินที่ได้เนี่ยมันก็ไม่น้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างมีโอกาสอย่างทางมูลนิธิเองผมเคยได้
ครับผม
ไปช่วยงานแล้วบ้าง
ครับ
นะครับในปีที่แล้วก็ไปที่ Central World
อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ครับผมก่อนไม่นะครับ ก็ช่วงนั้นก็
ครับ
ไปมาแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีเวลามีโอกา ได้ทำงานการกุศลซึ่งมันก็เหมือนเป็นอาชีพของผมเนี่ยผมเป็นพิธีกรใช่ไหมฮะถ้าเกิดได้ทำงานการกุศลในอาชีพของตัวเองเนี่ยเราก็มีความสุขคุณอ้ำแหละก็มีโอกาสดีๆมอบให้กับน้องๆที่ได้โอกาส
ครับ
นะครับแล้วผมเองก็เลี้ยง เด็กอายุเด็กนี่คือเด็กนะฮะไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ใช่โอ้โห
ผมเลี้ยงก็คือทุกเดือนเนี่ยผมจะส่งเงินให้เขานะครับก็เดือนละ2
ครับ
คน
อุปการะเด็ก
อุปการะใช่คำนี้คำ
ครับเลี้ยงเด็กแล้วมันดู
อุปการะเนี่ยแหละ
สุ่มเสี่ยงนะพี่นะ
ต้องมีอายุไหมครับว่าเน้น
อ๋อ
18 อัพเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มาเน้นสัดส่วนซะส่วนใหญ่
ว้าว
นะครับแต่ก็เลี้ยงมานานแล้วฮะหลายปีแล้วครับครับผม
ได้ ได้ครับสุดท้ายถามพี่เก่งบ้างครับแรงบันดาลใจในการทำความดีเพื่อคนอื่นเนี่ยมีอย่างไรบ้าง
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งคิด
เขาพูดก่อน ก็ ผม เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ ตั้งใจว่าจะเป็นหมอใช่ไหม
ครับ
ก็คืออาชีพของผมเองอย่างเงี้ยครับก็ คิดว่าน่าจะแบบช่วยเหลือ เด็กๆหรือว่าแบบผู้ป่วยแล้วก็ประชาชนได้ค่อนข้างมากนะครับอย่าง ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับผมก็แบบมีไปออกชุมชนมา ที่ อำเภอสว่างอารมณ์ที่
สว่างอารมณ์อุทัย
อุทัยธานีใช่ครับ ไปอยู่ตรงชุมชนบ้านคลองข่อยอะครับ
บ้านคลองข่อยไปทำอะไรครับตอนนั้นไปทำอะไร
ใช่ ไปอยู่ที่สถานีอนามัยครับแล้วก็ไป ออกตรวจแล้วก็ช่วยเหลือในชุมชนคือทำเกี่ยวกับวิจัยชุมชนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างปัญหาเรื่องนี้เลยครับเรื่องเด็กน้ำหนักน้อยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
คือถ้าแบบเด็กกรุงเทพเนี่ยครับคือเราเดินสยามอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเด็กที่แบบโอเคดูดีแต่งตัวดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
พอเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยครับคนที่แบบถ้าคือไม่ได้เคยไปเห็นจริงๆเห็นแต่ในหนังเงี้ยในหนังเวลาไปถ่ายจริงๆก็
จะพยายามทำให้ดูเศร้าดูอะไรอย่างนี้
ใช่ก็อาจจะดูบางทีอาจจะมากไปหรือว่าบางทีอาจจะ
เกินไป
หรือบางทีอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำแต่ว่าผมไปเห็นความจริงเนี่ยผมไม่เคยก็เป็นเด็กกรุงเทพเกิดแล้วก็โตที่กรุงเทพก็ไม่เคยเห็นเลย
ครับผม
ก็ไปเห็นแล้วก็เราเห็นว่าแบบเด็กน่าสงสารครับก็คือผมเห็นปุ๊บผมรู้หัวข้อวิจัยผมเลยว่าแบบน่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับเด็กขาดสารอาหารนี่แหละแล้วก็แบบเด็กตัวเล็กเพราะว่า
ครับ
คือเด็กแบบป.6 อย่างเงี้ยครับผมแบบเฮ้ย อยู่
ตัวยัง
ป.2 เหรอ
ตัวยังนิดเดียวอยู่
อะไร คือแบบตัวเล็กมากเลยครับคือเด็กบางคนแบบเด็กผู้หญิงนะแบบมัธยมต้นเลยก็ยังแบบยังดูแบบเป็นเหมือนเด็กประถมเลยเพราะว่าแบบด้วย
ครับ ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะคือความเข้าใจในการเลี้ยงดูแบบวิถีชีวิตชาวไทยนะฮะ
ครับผม
บางทีแบบอย่างที่บอกไปว่าแบบเด็กให้กินนมแม่เงี้ยแล้วเด็กท้องเสียขาดความรู้นึกว่าแบบนมตัวเองสกปรกอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ให้ลูกทานนมแม่
ก็เลย ชงนม ครับ
เด็กก็จะยิ่งแบบแพ้แกร่งแล้วให้เป็นทานแบบพวกน้ำพริกอะไรพวกผักเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเด็กไทยจะทานผักได้แต่ว่า
ครับ ใช่
เอาจริงแล้วมันจะไม่ค่อยโตอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมก็อยากทำโตขึ้นผมก็อยากทำในส่วนของเกี่ยวกับพวกแบบสาธารณสุขอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องชุมชนนะครับ
โอ้ ครับผมได้แล้วในแพทย์สาธารณสุข
จริงจังเลยไหมครับนี่
ไม่จริงจังเลยโอเคอ่ะกรี๊ดหน่อยกรี๊ดได้แล้ว
เมื่อกี้บอกให้เงียบไปเงียบเลย
เลยนิ่งเลยนะเชื่อฟังเหลือเกินนะครับถามพี่อ้ำดีกว่าพี่อ้ำครับพี่อ้ำอยากให้พี่อ้ำยกตัวอย่างนิดหนึ่งของการทำความดีเพื่อคนอื่นๆ
จริงๆผมว่าอย่างเช่นถ้าเกิดอยู่ในวัยเรียนกันหรืออย่างเด็กๆอาจจะมีรายได้ไม่เยอะแยะมากมายมันเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจากใกล้ๆตัวเราก่อนอาจจะเพื่อนในห้องเรียนหรือว่าคนรอบๆตัวเราก็อย่างเช่นคือผมก็เคยผ่านวัยเรียนวัยมัธยมอะไรอย่างนี้กันมาใช่ไหมครับบางคนคือตั้งใจเรียนอย่างเดียวแต่บางทีเราไม่ได้มีเรื่องอะไรมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนรอบข้างหรือกับคนรอบข้าง
เอาไว้เรียน ครับ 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 ครับ
อาจจะไม่ใช่แค่ เพื่อนในห้องเรียนก็ได้หรือกับคนภายนอกหรือเช่นเราไปที่ไหนก็แล้วแต่เห็นคนที่เราคิดว่าสามารถช่วยเหลือได้อย่างเช่นตอนเด็กๆผมจะผ่านตลาดบ่อยอย่างเงี้ยผมก็จะเจอคุณยายแก่ๆคือผมเนี่ยจะมีคุณยายอยู่เวลาเห็น
ครับ อืม
คนแก่ๆหรือใครที่ขายของที่เขาจะลำบากผมก็จะช่วยเขาซื้อ
ครับ คิดถึงคุณยาย
ใช่คิดถึงคุณยายอะไรอย่างเงี้ยครับคือเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ๆตัวเริ่มจากที่เห็นจากตรงนี้แล้วมันก็จะเริ่มเป็นนิสัยผมว่านะครับ
ครับ ครับ อ๋อเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนเลยครับง่ายที่สุดง่ายที่สุดอย่างที่คุณน้ำบอกไม่จำเป็นต้องเป็นเงินไม่จำเป็นต้องเป็นการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง
ใช่ครับ ครับ จริงๆแค่เป็นใจที่เราอยากจะช่วยเหลือเขาอาจจะเป็นเรื่องแรงก็ได้หรือบางทีเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นอาจจะช่วยเรื่องแรงช่วยเรื่องกำลังใจผมว่าบางทีกำลังใจเนี่ยมันก็สำคัญมากนะบางทีสำคัญกว่าเรื่องปัจจัยภายนอกอย่างอื่นอีกครับ
ครับ ครับ ช่วยได้ ครับโอเคแล้วคุณเก่งล่ะครับขอยกตัวอย่างให้แบบ